ตั้งแต่ผมได้รู้ว่าผมต้องอยู่คนเดียว ชีวิตผมก็เปลี่ยนไป ผมต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตคนเดียว โดยไม่มีเธอ
ของมาส่งครับ
ของใครอ่ะ
ของคุณนั่นแหละครับ ช่วยเซ็นรับของด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวผมช่วยอันนี้
อ๋อโอเคครับ หลังจากวันนั้นผมก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตคนเดียวมากขึ้น
ของมาส่งแล้วครับ
ใครสั่งอ่ะ
คุณพรทิพย์ครับ ถึงแม้คุณพรทิพย์จะไม่อยู่แล้ว แต่เราก็จะดูแลคำสั่งของคุณพรทิพย์ให้อย่างดีที่สุดครับ
กลับมาตอนไหนเนี่ย
ดราม่าอะไรอีกอะ
เปล่าจ้าคิดถึง
เอาเก็บของเข้าบ้านสิ
เอ้านี่อะไรเนี่ย คิดถึงนะเนี่ยโอโอเค
แค่นี้ก็ทำอะไรไม่เป็นน่ะ เอากระเป๋าเร็วๆสิ
อ๋ออ๋ออ๋อจ้า